หมีกับแจ็ค ญี่ปุ่นควรจะกำจัดอะไรก่อน แจ็คอะไร ฮะ อย่าไปโยงสิมันคนละเรื่อง ไอเราก็อ่านปุ๊บหมีกับแจ็คด้วยแจ็คสเปโร่ หืม อืมกล้องจับเลย จับเลย เป็นการลงโทษ จับเลยจับเลย
ข่าวคราวมากมายค่ะ
เด็กๆของพี่นี่
พี่ยุทธ
ดู
รู้นี้คดียากๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ยุทธ
เด็กๆ
<laughs>
อืม
ขออนุญาตเรียงสคริปต์สักครู่หนึ่งนะคะ
อืม คือรอบนี้นะจริงๆการทำคอนเทนต์อาจจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างที่ว่าแต่ว่ากรณีของแจ็ค หลังสุดเนี่ยมันหนักไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือดันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญมาก ไอ้ที่ผมบอกกันตั้งแต่นำเสนอข่าวตอนแรกแล้วว่ามันเป็นจุดที่เพิ่งจะเกิดประเด็นเมื่อปีที่แล้วอะ
ตรงลอสันใช่ไหมคะ
ที่นักท่องเที่ยวไปยุ่มย่ามทำให้เกิดความวุ่นวายข้ามถนนไม่เป็นระเบียบ ญี่ปุ่นกั้นเลย
เป็นสแลนสีดำอะค่ะ
เอาสแลนสีดำกั้นเลยแปลว่าต้องการให้ยึดกฎระเบียบความเรียบร้อยความสงบ เพราะมันมีคนปีนหลังคาคลินิกตรงกันข้ามด้วย
ค่ะ
อาจจะพยายามถ่ายภาพให้ได้เป็นคอนเทนต์น่ะ อ่าก็เป็นร้านรอสั้นซึ่งมันมีอารมณ์ที่มันตัดกับภูเขาไฟฟูจิพอดีไง เนี่ยเขากั้นเลย
ใช่
แปลว่าเขาซีเรียสมาก แล้วนี่ไม่รู้เปิดเมื่อไหร่ สุดท้ายดังมาอีกทีหนึ่ง อ่าแล้วไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่น เมื่อวานนี้สื่อสิงคโปร์ สื่อสิงคโปร์นำไปขยายผลอีก อ่าใช่ไหม สื่อสิงคโปร์ อ่าทั้งหลายทั้งปวงนี้คือมันอยู่ในนี้หาไม่เจอ นี่ไง สื่อสิงคโปร์ Channel New Asia รายงานว่าแจ็คแปปโฮยูทูบเบอร์ไทยทำคอนเทนต์ถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถหน้าร้านสะดวกซื้อลอสัน ฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิที่ญี่ปุ่น อา Channel New Asia เขาโพสต์คลิปวิดีโอของแจ็คเลย แล้วข้อความเขาระบุว่าอย่างไง แจ็คแปปโฮ อินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยถูกวิจารณ์อย่างหนัก หลังจากโพสต์วิดีโอของตัวเองกำลังเต้นเปลือยท่อนบนอยู่บนหลังคารถยนต์หน้าร้านสะดวกซื้อรอสัน ในเมืองฟูจิคาวากุจิโกะประเทศญี่ปุ่น Channel New Asia เขาบอกสถานที่นี้เป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมที่ขึ้นชื่อเรื่องทิวทัศน์ อันเป็นเอกลักษณ์ของภูเขาไฟฟูจิ มีรายงาน Channel New Asia ระบุว่ายูทูบเบอร์คนนี้ปฏิเสธที่จะลบวิดีโอ โดยเขาอ้างว่าต้องการรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าหลังสุดดูได้หรือยัง เมื่อคืนก่อนเนี่ยมันปิดกั้นน่ะ ไม่รู้ว่าลบหรือจะเอาเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งค่าส่วนตัวใช่ไหม
อ๋อ ซ่อนคลิปหรือเปล่าคะ
หรืออาจจะเป็นกรณีที่ถูก report แต่ถ้าเกิด influ ใหญ่ขนาดนี้อย่าง Facebook ผู้ติดตามเขาต้องแปดล้านมั่งเก้าล้านน่ะเท่าไหร่นะ การจะ report ให้มีผลมันยากนะ อืม อืม เอาจริงๆแจ็คก็ผิด แต่ญี่ปุ่นแย่ๆที่มาเปิดกระโปรงสาวไทยไม่เห็นมีน้ำตีอะไรมาพูดเลย คือไอ้กระเปิก คือมันเปรียบเทียบมันคนละแบบเข้าใจไหมนะ แต่ถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลนะ
ค่ะ
อ่าคนญี่ปุ่นถ้ามาก่อเหตุผมยังจำได้เลยเคสไหนนะที่ไปเอาผู้หญิงอุ้มมานั่งอ่ะอุ้มแค่แท็กซี่ไปตรง อาร์ ซี เอ อ่ะก็เสียชื่อกันไปหมดเหมือนกัน ผู้หญิงมาออกจากร้านอ่ะอ่ะถามว่าเสียหายไหมก็เสียหาย แต่นี่มันเป็นกรณีที่อ่าท่านนี้คงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมก็สังคมย่อมมีความแตกต่างกันใช่ไหม
คุณผู้ชมบอกว่าในใน
อืม
TikTok ยังไม่ได้ลบค่ะพี่
รอท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
TikTok ยังอยู่ยังไม่ได้ลบ
อืมเอาข่าวอะไรดี อย่าทำให้ข่าวชายแดนทำให้ข่าวสแกมเมอร์หายไปจากหน้าสื่อนะคะอืมลอง report พี่ยุทธก่อนถ้าได้ผลเข้าไปลองดิจะมาลองทำไม ผมทำอะไรผิดทุกวันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเนี่ยแค่หายใจ TikTok มันก็แบนแล้วปลิวเป็นขนมเลย
TikTok ปลิวง่ายค่ะ
ไม่เป็นพี่คนเดียว
เหรอคะ
จริง
<laughs>
ในไอจีก็เพิ่งลงคลิปเมื่อกี้คืออะไรอืมก็ยังเสนออยู่ข่าวแบบนี้ ทำไมถึงจะไม่เสนอล่ะ ผิดก็ผิดจริงแต่ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นว่ากล่าวตักเตือนก็พอเอาก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ทางญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่ที่หนักกว่าญี่ปุ่นคือ คำพิพากษาของโซเชียล
ค่ะ
สังคม
ค่ะ
และเขาสบประมาทลากยาวไปต่อเนื่องเลยตั้งแต่ประเด็นว่าอย่างน้อย ผลที่มันเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ เขาพร้อมจะรับคำด่า ไม่มีปัญหา แต่ยอด engage มันยิ่งสูง
ค่ะ
ยิ่งเขาไปด่ายอดมันยิ่งสูง
เพราะคนก็จะเข้าไปดูคลิป
ยิ่งด่าเงินยิ่งมา
อืม
ยิ่งด่าเนี่ย influ ก็ยิ่งได้เงิน
เพราะยอดไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่เหมือนเดิมเลย
เอ่อ การ engage สูงนี่ก็สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ย รวมถึงอะไรนะเมื่อวานเจ้าตัวยังโพสต์ ดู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  มีแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยเต็มฟีดเลย อะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อมาก็คือเดี๋ยวจะมีประเด็นว่า เออคือไปข้อกล่าวหาอันนี้เนี่ยพอแจ็คอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับนะ เอาเป็นว่าพอกระแสเริ่มตก อาจจะเงียบๆไปนิดนึง ก็เลยต้องสร้างกระแสขึ้นมา
ค่ะ
ให้มันกลับขึ้นมาฟู แล้วก็จะกลับมาเป็นเรื่องราวที่เพิ่มยอดเพิ่มยอดเพิ่มยอด และสุดท้าย ถ้าถูกด่าหนักเดี๋ยวก็จะไปทำเป็นคอนเทนต์ทำความดี
อืม
วนลูป
ค่ะ
นี่เป็นข้อกล่าวหาเนี่ย อืม ไหน เอ้า ต่อเนื่องไปนะ ตะกี้ค้างอยู่ประเด็นไหนเต็มไปหมดเลยข่าววันนี้
ข่าวเยอะมากค่ะวันนี้
เออ จะพยายามเอาประเด็นที่ยังไม่มี ไม่ได้นำเสนอไปตกค้าง
ค่ะ
คือทั้งหมดนี้มันยังไม่นำเสนอเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย อืม คือเรื่องแฉตำรวจนี่ไม่รู้จะจบตรงไหนนะเนี่ย จริงๆนะ
ค่ะ มาทุกวัน
อืม